โอ้โห ขโมยชักโครกทองคำ180 ล้านบาท นี่คือเรื่องจริงนะ ไม่ใช่ภาพลวงตา คือมันมีศิลปินอิตาลีคนนึงทำชักโครกทองคำแท้ 18 กะรัต ตอนแรกก็จะแสดงที่อเมริกานี่แหละ แล้วก็ย้ายไปโชว์ที่วังอังกฤษ แล้วยังไงชักโครกทองคำก็ย้ายไปไว้ในห้องน้ำจริง ๆ พอเอาไปปุ๊บ มีคนยกเค้า ชักโครกหายไปเลย เรื่องเนี่ยมันเกิดปี 2019 ก็คือมีโจรมาบุกวัง แล้วก็ใช้ค้อนงัดหอบชักโครกทองคำไปเลยทั้งอัน ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลย แล้วเชื่อไหมว่าใน 3 คนที่ขโมยเนี่ย มีคนลองใช้ชักโครกก่อนขโมยด้วยนะ แล้วก็บอกว่าเออมัน work มันดีพอเราก็จับได้แล้วว่าใครเป็นคนขโมย พอจับได้เขาก็บอกว่าก็เอาไปขายหมดแล้วได้ 180 ล้านเนี่ย ก็หายไปไหนไม่รู้ แต่ถ้าถามว่าทำไมเขาถึงทำชักโครกทองคำขึ้นมา ก็ต้องบอกเลยว่าศิลปินคนนี้เขาเป็นคนทำงานแปลกๆอยู่ละ เคยถึงขั้นทำรูปโป๊ปโดนอุกกาบาตด้วยเป็นงานศิลปะนะ แล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นชักโครกทองคำเลย คงมีใครบางคนที่รวยไปแล้วจากอึทอง